บันไดก็เสร็จแล้ว เหลืออะไรอีก เหลือพื้น อือหือ อยู่กันสองคนครับกับพี่กิตนะครับพี่เดียวกลับแล้วนะครับเดี๋ยวผมไปธุระกับพี่เดียวก่อนนะครับ เดี๋ยวทิ้งลูกพี่ก่อน เย็นชื่นใจพี่น้องโอ้ย เย็นถูกใจเถอะเนาะ วัยรุ่นเอ้ย จะย้ายกันยังไงเนี่ย รีดรีดรีด รีดมารีดออกมารีดออกมาก็เป็นอันเสร็จครับ นี่ รีดแต่งรีดแต่งมาเดี๋ยวถ่ายดูเนาะนี่มุมนี้เลย สงสัยเพลียแล้วครับลูกพี่เพลียแล้วเหนื่อยเหนื่อยครับเหนื่อย โอ้ย เหนื่อยแล้วพี่กิต เหนื่อยเลยตอนนี้ ลุยทั้งวันครับ เหนื่อยเลยเนาะนะครับ น้ำมันก็แพงทุกวันนี้โอ้ย นะครับ น้ำมันก็แพงขึ้น เอา ดูพิจิตรเรื่อยๆครับ ดู SANY เนาะ SY สองศูนย์ห้า C นะครับหจกสมศักดิ์เนาะ เอส เค ที นะครับ สี่เดือน มีเสียงแล้วครับเมื่อกี้นะครับรวมแล้วนะครับเนาะ ไล่ออกมาครับเรื่อยๆเรื่อยๆบายบาย แต่เก่งเนาะคนขับเนี่ยก็ ผมก็อันนี้คือเราไม่รู้เนาะนะครับ นี่เขาทำให้ตรงเนียบเลยนะครับเนี่ย พื้นระดับเนี่ยไม่ได้ยิงไม่ได้อะไรนะครับ แต่เขาบอกว่าขุดสระเขาขุดตรงเป๊กเลยกับดิน เก่งนะเก่งเก่งเก่ง ไล่ระดับไล่อะไรเวลาขุดบริหารหลอกบริหารดินเนี่ย เอาดูใกล้ๆครับ รู้เลยอาการนี้อาการเหนื่อยพี่น้อง แต่ว่าดึงมุกกี้ช้าเรื่อยๆเนี่ยเหนื่อยเหนื่อย ลุยศึกหนักมาทั้งวันครับทั้งคืนนะครับเนาะ ขนาดบุ้งกีไม่ได้ติดปีกเนาะพี่เกตแกขุดสวยเลยเนาะ แกทำสวยนะครับเนี่ย สวยสวย เอาจะจบแล้วครับเหลืออีกไม่กี่อึดใจเนี่ยเก็บมุม โอ้ สุดยอดเลย เข้ามุมนี่เนียบมาก เอา เดี๋ยวเราก็จะกลับเหมือนกันแล้วพี่น้อง เก็บอุปกรณ์ครับ อย่าไปเหยียบต้นมะพร้าวกันเด้อ รอบนี้เสร็จจริงๆนะครับรอบนี้เสร็จจริงๆ เสร็จจริงๆเสร็จจริงๆ เสร็จแล้วเสร็จจริง นี่กำลังจะลงไปแล้วนะครับนี่ รอบนี้เสร็จจริงครับ ไปไปไป ลงจากบ่อแล้วลงไป ลงไปลูกพี่ถอยถอยถอย แล้วเสร็จจริงแล้ว ลงไปแล้วลงไปแล้วเออเสร็จสักที เดี๋ยวไปถ่ายรูปให้พี่กิตก่อนเด้อพี่น้อง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับพี่กิตบอกให้ไปถ่ายรูปให้แป๊บหนึ่งเด้อ เอาให้ถ่ายตอนเสร็จนะครับเดี๋ยวไปถ่ายรูปให้แกก่อนเดี๋ยวส่งไลน์ให้นะครับ ไม่ได้ครับ ใช้บริการเขานะครับต้องตอบแทนต้องตอบแทนนะครับกล้องเรามันสามร้อยหกสิบองศาเนาะนะครับ เดี๋ยวมาถ่ายเก็บให้ก่อนนะ ขออนุญาตเด้อ ขออนุญาตขออนุญาต ขออนุญาตเด้อ สวยไหมครับสวยยัง โอเค เก็บให้แล้วป่ะเนี่ย ถ่ายให้ได้ลูกพี่ เรียบร้อยสวยๆ เนี่ย ต้องบริการครับ บริการประทับใจนะครับต้าแมคโครสเมิง นี่ รถมาป่ะเนี่ยเทเลอร์ มาแม่มาแม่ มาเด้อมาเด้อป่ะนี่แล้วแล้ว เดี๋ยวต้องรีบกลับครับวันนี้มีธุระนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินออกไปพร้อมพิกิจเลย นี่ สงสัยน่าจะย้ายพรุ่งนี้ครับ ดูก่อน อ่าสวยจริงอะ โอ้ สวยสวยสวยเสียอย่างเดียวน้ำหมูมี เดี๋ยวฝนตกน้ำก็ท่วมแป๊บเดียวพี่น้องภาคใต้นะ โอ้ฝั่งนี้ย้อนแสงไม่ได้ครับ เดี๋ยวไม่สวย เดินไปเดินมานี่แหละ ย้อนแสงย้อนแสง ออกมาแล้วครับ ไม่ใช่ นี่ครับเวลาขับรถเนาะต้องหันไปทางหน้าเนาะ กับเทคนิคความรู้นิดๆนะครับนี่ ความรู้เนาะเวลาจะถอยหลังนะครับหันหน้าไปดีกว่าแล้วก็เดินไปนะครับ ถ้าไม่โล่งๆจริงๆนะครับนี่ ความรู้หมดครับอยู่กับพี่กิต นี่เสร็จเรียบร้อยครับสระลูกนี้นะครับ เตรียมตัวไปเจอกันพรุ่งนี้ที่ อีกงานนะครับใกล้ๆกันประมาณห้าร้อยกว่าเมตรนะครับนี่ นี่ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยจริงๆแล้วนะครับ เสร็จจริงเก็บจริงนะครับนี่ ไปอยู่ใกล้เจ้าวันโวแล้ววันนี้นะครับ โอเคครับลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับพี่กิตแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับผม